สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ครูก้อนดินจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวมูน โดยใช้หม้อหุงข้าว นะครับ ขั้นตอนแรกเราเอาข้าวเหนียว ไปซาวน้ำ จนกว่าจะสะอาดนะครับ เมื่อเราซาวข้าวสะอาดแล้วนะครับ เราก็มาหุงข้าวกันได้เลย โดยเราจะเติมน้ำ ประมาณ ปริมปริม ข้าวนะครับ เนี่ยครับ น้ำแทบจะเสมอกับข้าวเลยครับ แล้วเราก็ กดหุงได้เลยครับ ระหว่างรอ ข้าวเหนียว เราก็จะมาทำน้ำมูนรอครับ น้ำมูนของเรานะครับวันนี้จะใช้กะทิ2กล่อง เป็นกะทิสดหรือกะทิกล่องก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก กะทิ2กล่องเราจะใช้น้ำตาล5ช้อนนะครับ5ช้อน 2 3 4 5เกลือครับเกลือ1ช้อน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เราจะเพิ่มความหอมด้วยใบเตยครับเราใช้ใบเตย5ใบนะครับ
ถ้าเรามูนเสร็จแล้วรสชาติจะไม่เหมือนกันนะ
ได้ครับ
เพราะว่าเวลาที่เรา
ม้วนๆแล้วเราก็ใส่กับกะทิที่เราเตรียมไว้ครับ
ถ้าเกิดชิม
เราจะยังไม่ตั้งหม้อนะครับเราจะตั้งหม้อก็ต่อเมื่อข้าวได้ที่นะครับเพราะว่าเราจะต้องมูนข้าวเหนียว ตอนที่มันกำลังร้อนๆอยู่เราจะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราถึงจะมาเริ่ม เคี้ยวกะทิกัน ครับมาดูข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวได้ที่แล้วครับเราก็มาเริ่มเคี้ยวกะทิกันครับ เคี้ยวโดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับไฟอ่อนๆ เคี้ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลทรายเกลือ กะทิจะเข้ากันดีครับ ใช้ไฟอ่อนๆครับเราต้องเคี้ยวไปเรื่อยๆ เคี้ยวไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดเคี้ยวนะครับถ้าเราหยุดเคี้ยวเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมัน พอน้ำเริ่มร้อน ความหอมของใบเตยก็เริ่มออกครับ พอเคี้ยวได้ที่เราก็มา ขั้นตอนต่อมาเราก็มาสุยข้าวนะครับ สุยข้าว สุยข้าวเพื่อที่เราจะได้เอาน้ำ กะทิเทลง เนี่ยครับ พอสุยได้ที่แล้วเราก็จะเทน้ำมูลน้ำกะทิลงไปที่หม้อข้าวนะครับ แล้วเราก็มากดหุงใหม่นะครับจนกว่ามันจะดีดถึงเป็นอันใช้ได้นะครับแล้วเรามารอดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง น่าจะได้ที่แล้วนะครับ มาดูหน้าตาเป็นยังไงครับ จัดใส่จานที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับข้าวเหนียวมูนสูตรครูก้อนดิน เห็นไหมครับ หอมหอม นะครับเรามากินด้วยกันครับ กินได้อร่อยด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ